กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ 11 บรรยากาศบนโต๊ะอาหารวันนี้ค่อนข้างจะอึมครึม พาฝ้ายแอบมองคุณลินดาที่วันนี้เงียบผิดปกติ แถมตายังแดง หน้าผากปูดโน เป็นลูกกลมๆเหมือนกับมะนาว ส่วนมารดาของผ้าฝ้ายเองก็ทั้งตาแดงและตัวแดงด้วย คุณสองตัวแสบหัวเราะป้าของตน จนผ้าฝ้ายกับผ้าแพรอดหัวเราะตามไม่ได้ ขนาดคุณไพลินกับคุณหนึ่งที่เงียบขรึมก็ยังมีหลุดหัวเราะเลย <coughs> ทานข้าวได้แล้วลูก อย่ามัวแต่เล่น ไพลินปลามลูกสาว พอทุกคนทานอาหารเสร็จ เด็กๆก็รออยู่ที่ห้องรับแขก ส่วนผู้ใหญ่ก็เข้าไปคุยกันในห้องทำงานชั้นล่างของไพลิน แม่เลี้ยงปิดล็อกห้อง นั่งลงใกล้งามตา ก่อนจะโน้มตัวคนที่เท่าๆกันมากอดปลอบ งามตารู้ได้ทันทีว่า แม่เลี้ยงคำหวานรู้เรื่องนี้แล้ว งามตาร้องไห้สะอึกสะอื้นเหมือนเด็กที่ถูกทำร้าย ใจน่ะ ไม่อยากเห็นหน้าคนเลวนั้นซะด้วยซ้ำ แต่ที่ต้องมาก็เพราะเป็นคำสั่งของเจ้านาย ไพลินยังนั่งนิ่ง ไม่รู้เรื่องอะไร ด้านลินดาก้มหน้าก้มตา เพราะอับอายในความผิดของตน กลัวเขาจะไม่รักตัวเองนะสิ ที่ตอนทำก็ไม่คิดหรอก มาคิดตอนนี้มันก็สายไปแล้วใช่ไหม คำหวานต้องให้บทเรียนเพื่อนตัวดีซะบ้าง จะได้หลาบจำและไม่ทำอีก สถานการณ์ค่อนข้างอึมครึม งามตายังคงร้องไห้ไม่หยุด จนผ่านไปสักพัก งามตายังคงใช้อ้อมกอดของแม่เลี้ยง เป็นตัวคอยช่วยปลอบประโลมบาดแผลในใจ ถึงแม้มันจะเล็กพอๆกับเธอ แต่ก็รับรู้ได้ถึงความอบอุ่นและปลอดภัย เอาละงามตา เงียบซะ คราวนี้มาคุยกันให้รู้เรื่องนะ ว่าจะเอายังไง ค่ะแม่เลี้ยง งามตาละออกมาจากอ้อมกอด แล้วก็เช็ดน้ำตาตัวเอง ลินดาเงยหน้าเห็นแล้ว ก็รู้สึกสงสารงามตาจับใจ ไม่น่าไปทำแบบนั้นกับเขาเลย อยากจะกอดปลอบใจใจแทบขาด แต่คนตัวเล็กคงไม่ยอมให้เข้าใกล้อีกต่อไปแล้ว ลินดา ไปข่มเหงงามตาค่ะคุณพี่ แม่เลี้ยงคำหวานบอกเรื่องให้คุณพี่ของตนทราบ เพราะอีกคนทำท่างงๆ คำหวานเองก็ยังไม่มีเวลาบอกที่เหมาะสม คุณพี่ไพลินพยักหน้าว่าเข้าใจ งามตาจะให้ฉันแจ้งตำรวจเลยไหม ถึงเป็นเพื่อนสนิททำผิดก็ต้องรับโทษตามกฎหมาย แจ้งตำรวจให้มาจับลินดาไปก็ดีเหมือนกัน คนเลวนั่นจะได้ติดคุกให้สาสม แต่งามตาก็เพียงแค่คิดนั่นแหละ ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก คนเลวนั่นดันเป็นเพื่อนของเจ้านาย เป็นป้าของคุณหนู เกลียด ขยะแขยงแทบตาย แต่ก็ไม่อยากให้เรื่องราวมันบานปลาย ขอแค่ต่อไปนี้ ลินดาไม่ต้องมาให้เห็นหน้าอีกก็พอ ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกค่ะที่เสียไปแล้วก็ถือว่าให้หมามันกิน ต่อไปขอแค่อย่ามาเห็นหน้าหรืออย่ามายุ่งกันอีกก็พอค่ะ งามตาร้องไห้ไปด้วยพูดไปด้วยใจก็อายคุณไพลินเหลือเกินไม่อยากให้เขารู้เรื่องนี้หลังจากนี้คงต้องใช้เวลานานสักแค่ไหนกันล่ะในการกลับมาเป็นเหมือนเดิมงามตาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วมลทินนี่มันลบออกไปไม่ได้ ลินดาเธอจะว่ายังไงจะเข้าคุกหรือจะเลิกยุ่งกับงามตา ลินดาเงยขึ้นมามองคนที่ตนทำร้ายลินดาไม่อยากเลือกสักทางก็ถ้าติดคุกแล้วงามตายอมให้อภัยกันกลับมาคบกันก็จะยอมแลกลินดามีเงินมี connection มีทีมทนายคิดว่าคงติดไม่กี่ปีหรอกธุรกิจก็อาจจะขายหุ้นแล้วก็วางมือหาคนมาบริหารทรัพย์สินที่มีแทน งามตาไปแจ้งตำรวจเลยพี่จะยอมเข้าคุกเองแต่ถ้าพี่ออกมาแล้วงามตาต้องแต่งงานกับพี่พี่อยากจะรับผิดชอบที่สำคัญพี่รักงามตา พูดเสร็จลินดาก็ลงจากเก้าอี้คุกเข่าต่อหน้างามตาคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมียของตน ได้โปรดให้อภัยกันสักครั้งให้โอกาสพี่ได้ไหมพี่รู้ว่าที่ทำไปมันเลวพี่ไม่มีข้อแก้ตัวหรอกแต่พี่รักงามตามากถ้าพี่ออกมาเรามาสร้างครอบครัวด้วยกันได้ไหมที่พี่ผิดพี่ก็ยอมชดใช้ตามกฎหมายแต่ในส่วนของความรู้สึกของงามตาพี่จะยอมชดใช้ให้ไปทั้งชีวิต ทั้งสามคนที่นั่งฟังอยู่อึ้งไม่คิดว่าลินดาจะยอมเข้าคุก แม่เลี้ยงโกรธเพื่อนมากแต่ใจก็ไม่อยากให้อีกคนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนขี้คุก ด้านไพลินไม่นึกว่าลินดาจะเอาจริงอีกคนมีท่าทีเล่นๆอยู่ตลอดเวลาคราวนี้กลับจริงจังเสียจนอดแปลกใจไม่ได้ว่าลินดาคงรักงามตามากทั้งยังเข้าใจหัวอกลินดาดีเพราะในอดีตไพลินก็ไม่ต่างจากลินดาเท่าไหร่ดีแล้วที่แม่เลี้ยงคำหวานให้อภัย งามตาว่ายังไงจ๊ะ แม่เลี้ยงถามเจ้าทุกข์ได้แต่กลัวว่างามตาจะให้แจ้งตำรวจมาจับเพื่อนเธอถ้าเป็นแบบนั้นคำหวานคงเสียใจแต่ผิดแล้วก็ต้องว่ากันไปตามผิดไหนๆเรื่องก็มาถึงขั้นนี้แล้วนี่ ดิฉันไม่อยากให้เรื่องนี้ไปถึงตำรวจบอกตามตรงดิฉันอายค่ะใครจะกล้าไปขึ้นศาลด้วยเรื่องนี้ขอแค่ไม่ต้องมาเห็นหน้ากันอีกก็พอ งามตาไม่ได้อยากให้คนเลวเข้าคุกแค่ต้องไม่มายุ่งเกี่ยวกันตลอดชีวิตก็พอเธออยากจะลืมเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้น แต่พี่ทำเรื่องไม่ดีพี่อยากรับผิดชอบ ลินดาอ้อนวอนขอโอกาสให้ตายซะยังดีกว่าที่จะไม่ให้มาหากันอีกลินดาทำไม่ได้หรอก ไม่ต้องมาวุ่นวายอะไรทั้งนั้นค่ะแม่เลี้ยงช่วยพูดกับเขาให้หน่อยได้ไหมคะ งามตาหันไปขอความช่วยเหลือจากแม่เลี้ยงคำหวานเธอก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรให้เขามาสนใจเธอเธอไม่เคยทำอะไรแบบนั้นมีแต่ผลักไสไล่ส่งแต่คนหน้าหนานี่ก็ไม่ยอมไปสักที ยังไงพี่ก็จะเข้าคุกพอออกมางามตาก็แต่งกับพี่ระหว่างที่พี่ใช้กรรมอยู่นี้ห้ามงามตามีใครหรือว่าย้ายไปอยู่ที่ไหนเอาตามนี้แหละ ลินดายืนยันหนักแน่น คุณลินดาคะเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอกก่อนดีไหมคะ เป็นไพลินที่เงียบตั้งนานพูดขึ้นว่าแล้วก็จูงมือคนที่สูงพอๆกันกับตนให้เดินออกมานอกห้องทำงาน คุณลินดารักงามตาใช่ไหมคะรักที่ไม่ใช่หลงของใหม่ ไพลินพูดขึ้นเมื่อจับจูงมือมาทางด้านนอกห้องแล้วก็หามุมสงบพูดคุยไม่สามารถไปตำหนิลินดาได้หรอกเพราะตัวไพลินเองก็ไม่ได้ดีต่างกันเท่าไหร่ไพลินแค่เอาประสบการณ์ที่ผ่านมาของตัวเองมาช่วยให้ลินดาเห็นหนทางจริงอยู่ตอนนี้อาจจะยังมืดมนแต่ถ้าเราค่อยๆเดินไปเรื่อยๆอย่างไงซะก็ต้องเห็นแสงสว่างในสักวัน พี่ไพลินคะ ลินดารักงามตาค่ะรักจริงๆไม่ได้หลงไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้แต่มันเกิดขึ้นแล้วมันไม่ใช่ความหลงแน่นอนลินดามั่นใจ ถ้างั้นพี่แนะนำว่าต้องถอยออกมาตั้งหลักก่อนนะคะอย่าวู่วามตอนนี้งามตายังไม่พร้อมจะให้อภัยหรอกแต่เวลาจะช่วยได้ แล้วจะให้ลินดาทำยังไงล่ะคะก็เขาบอกอยู่ว่าไม่อยากเจอหน้าอีกลินดาทั้งเครียดทั้งร้องไห้เสียใจในความผิดของตนกลัวไม่ได้รับโอกาสจากคนตัวเล็ก เป็นธรรมดาแผลมันยังใหม่ก็แค่ต้องรอเวลาอย่าดึงดันกลับอเมริกาไปก่อนทำตัวให้ดีเริ่มต้นใหม่แล้วก็ค่อยกลับมาของแบบนี้มันต้องใช้เวลา แล้วมันจะได้ผลจริงหรอคะ ลินดาสงสัยพี่ไพลินเอาอะไรมามั่นใจขนาดนี้ มันก็เคยได้ผลมาบ้างค่ะแต่ที่สำคัญถามว่าลินดาพร้อมจะรอไหม ถ้า 2-3 ปีก็พอไหวค่ะพี่ไพลินแต่ถ้ารอนานกว่านั้นลินดารอไม่ไหวหรอกค่ะ ตกลงค่ะถ้าอย่างมากสัก3 ปีค่อยมาใหม่ดีไหมคะถึงตอนนั้นถ้าลินดารักงามตาจริงพี่จะช่วยพูดกับงามตาให้อีกแรงแต่ลินดาต้องไม่ลืมเปลี่ยนตัวเองใหม่เรื่องผู้หญิงเรื่องเหล้าเพลาๆหน่อยก็ดีนะคะ พี่จะแอบช่วยลินดาแน่นะ ลินดามีความหวังแล้วเพราะถ้าพี่ไพลินช่วยพูดมีหรืองามตาจะปฏิเสธ ถ้าถึงที่สุดแล้วลินดาเอาชนะหัวใจงามตาไม่ได้พี่จะหาวิธีช่วยค่ะแต่ตอนนี้กลับไปก่อนเถอะ ได้เลยค่ะ รอโอกาสดีๆร้องไห้หนักๆแล้วคุกเข่าอ้อนวอนขอแม่เลี้ยงให้กลับมานะคะให้เธออนุญาตซะก่อน ไพลินแนะนำแผนการขั้นแรกให้อีกคนซึ่งลินดาก็ตกลงสาวใหญ่ทั้งสองจับมือกันถือว่าเป็นอันเข้าใจกันดีแล้วก่อนจะพากันกลับเข้ามาในห้องแม่เลี้ยงกับงามตากำลังกอดกันปลอบใจอยู่ลินดาเดินเข้าไปแล้วก็คุกเข่าต่อหน้างามตา พี่จะไม่มาให้ลินดาเห็นอีกค่ะ พี่จะกลับอเมริกา ลินดาขอโทษงามตาในใจแล้วคิดว่า 2-3 ปีนะคะจะกลับมาหาใหม่หวังว่าตอนนั้นคงจะได้ลงเอยสมหวังให้ความเกลียดความโกรธของอีกคนเจือจางไปบ้างตอนนั้นคอยหาวิธีเหมือนพี่ไพลินว่า แน่นะเธอห้ามไปยุ่งวุ่นวายกับงามตาอีกเด็ดขาด แม่เลี้ยงทวนความเข้าใจให้ทั้งสองฝ่าย แน่หวาน พี่จะไม่มาวุ่นวายให้งามตาเห็น แล้วก็คิดต่อในใจว่าแค่ 2-3 ปีเท่านั้นนะคะที่รัก งามตาพยักหน้ากับแม่เลี้ยงว่าตกลงเธอไม่อยากมองคนเลวนั่นด้วยซ้ำ มองทีไรก็เป็นเสนียดสายตาว่าแต่คุณไพลินพูดอะไรกับคนเลวนะเขาถึงได้ยอมถอยแต่โดยดีงามตาอายแม่เลี้ยงอายคุณไพลินเหลือเกินเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นนึกว่าคนเลวจะปิดปากให้สนิทไม่พูดถึงความชั่วของตัวเองที่ไหนได้ปากโป้งงามตาจึงต้องขายหน้าแล้วมานั่งอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอึดอัดแบบนี้อยากฆ่าให้ตายนักมาถึงก็ก่อเรื่องให้เธอทั้งปวดหัวช้ำทั้งตัวและหัวใจไม่เว้นแต่ละวัน ช่างเป็นกรรมของงามตาโดยแท้ ลินดากลับบ้านกับหลานๆตามกำหนดเดิมคืนก่อนกลับลินดาออกมาจากบ้านตอน 3:00 แล้วไปนอนมองหลังคาบ้านของงามตาป่านี้น้องจะทำอะไรอยู่นะไม่ได้เห็นหน้าแต่เห็นหลังคาบ้านก่อนกลับอเมริกาก็ยังดีจนกระทั่ง 4:00 ถึงให้คนขับขับรถพากลับบ้าน พอกลับมาอเมริกาแล้วลินดาก็ต้องเริ่มเปลี่ยนตัวเองใหม่โทรไปบอกแม่เล้าให้หยุดส่งคนมาเสนอเพราะลินดามีเมียแล้วเราก็ห้ามติดต่อมาเด็ดขาดพร้อมกับจ่ายเงินให้ก้อนใหญ่เพื่อปิดดีลธุรกิจการค้าเนื้อสดระหว่างกันต่อจากนั้นก็โทรไปบอกผู้หญิงคนล่าสุดที่ลินดาเช่าเอามาไว้ให้ออกจากบ้านทันทีแล้วไม่ต้องติดต่อกลับมาอีกพร้อมกับจ่ายเงินค่าทำขวัญให้ บ้านนอกเมืองสถานที่เอาไว้บำบัดความใคร่ลินดาให้นายหน้าประกาศขายทันทีแต่จนแล้วจนรอดก็ขายไม่ออกจะให้งามตารู้เรื่องบ้านหลังนี้หรือว่าเรื่องที่เธอซื้อผู้หญิงมาเช่ากินไม่ได้เด็ดขาดในความคิดของลินดาแต่ละวันช่างผ่านไปอย่างเชื่องช้าความคิดว่าจะเกษียณเราก็วางมือจากบริษัทเข้ามาอยู่เต็มหัวไปหมดแล้ว ถึงขนาดเคยเปรยบอกกับเพื่อนร่วมงานไปแล้วแต่หุ้นส่วนก็ยังขอร้องให้ลินดาทำงานไปก่อนเพราะภาพลักษณ์ของบริษัทคือลินดาผู้ร่วมลงทุนเชื่อถือในตัวของลินดาการจะหาคนมาแทนนั้นค่อนข้างจะยากมากทีเดียวซึ่งลินดาก็ต้องเป็นคนคัดเองปั้นเองแต่ตอนนี้ยังมองหาใครไม่ได้เลยไอ้ตัวลินดาน่ะไม่เท่าไรหรอกทรัพย์สินที่มีมากมายก่ายกองแต่หุ้นส่วนของเธอนี่สิเขาบอกมีลูกมีเมียต้องเลี้ยงเสาหลักคนนี้ก็เลยต้องทำหน้าที่ต่อไป เมื่อทำงานเสร็จแล้วลินดาก็กลับมาที่บ้านพอคิดถึงคนตัวเล็กก็หยิบเอารูปที่แอบถ่ายเขาเอาไว้แบล็กเมย์ขึ้นมาดูไหนจะเสื้อที่แอบขโมยมาดมอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันลินดาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรนักหนาเริ่มเหมือนคนโรคจิตขึ้นทุกทีแล้วเหล้าเบียร์ก็ห่างๆออกเว้นแต่มีงานเลี้ยงก็จิบบ้างตามโอกาสลินดาจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่ดีกว่าเดิมแสดงให้เห็นว่าลินดาคนนี้รักจริงหวังแต่งก็ใจนี่แหละตัวดีเรียกร้องหางามตาอยู่ร่ำไปมองไปทางไหนก็เห็นแต่หน้างามตาพอนึกถึงตอนเขาร้องไห้ก็อดรู้สึกเสียใจไม่ได้ ลินดายังคงจำภาพของงามตาคนสวยที่เอามือดึงผ้าถุงลงได้หลังจากเธอเสร็จกิจ งามตาในตอนนั้นน่าสงสารมากทั้งยังดูเปราะบาง อีกฝ่ายโดนลินดาทำร้ายเพราะความหึงหวงอยากจะเข้าไปปลอบไปกอดไปช่วยซับน้ำตาให้แต่คนเลวแบบลินดาไม่ได้รับสิทธินั้นคิดมาแล้วก็อยากจะย้อนกลับไปแก้ไขแต่ก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ต้องเดินต่อไปข้างหน้าอดีตที่ผิดพลาดลินดาจะจำเอาไว้เป็นบทเรียนเชื่อว่ายังไงซักก็ตามงามตาหนีเธอไม่พ้นหรอกลินดาต้องคอยตามชดใช้ให้อีกตลอดชีวิต คิดถึงจังเลย ลินดาพูดกับมือถือของตัวเองในนั้นมันโชว์รูปที่ถ่ายคู่กับงามตาคนตัวเล็กในภาพกำลังหลับไหลซึ่งมันเกิดจากการขึ้นเตียงกับลินดาครั้งแรกหลังจากที่คิดว่าตัวลินดาคือพี่ไพลิน แม้คนตัวเล็กแต่ใจใหญ่ใจแข็งเสียตัวแล้วก็ไม่ยอมให้พี่รับผิดชอบ ลินดานอนตัดพ้อต่อว่าเขาทั้งที่ตัวเองผิดเต็มๆพอสักพักก็ลุกขึ้นไปอาบน้ำก่อนจะออกมาด้วยชุดวันเกิดลินดานอนลงบนเตียงหยิบเอามือถือเครื่องเดิมขึ้นมาเครื่องนี้ไม่ถูกต่อเข้าอินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องที่มีค่ามากสำหรับเธอใช้เสร็จก็เอาเข้าในตู้เซฟไว้เป็นอย่างดีก็เพราะในนี้มีรูปกับคลิปคนตัวเล็กอยู่ถ้าโดนแฮ็กหรือว่าหลุดไปลินดาต้องตายแน่ๆขอโทษนะงามตาพอดีวันนี้พี่มีอารมณ์ แล้วลินดาก็กดเปิดวิดีโอเป็นคลิปของตนกับงามตามันชัดดีทุกอย่างเสียอย่างเดียวก็คืองามตาคลางเป็นชื่อพี่ไพลินไม่ใช่พี่ลินดาแต่ก็กดปิดเสียงเอาไว้ดูแล้วมือก็ไม่หยุดนิ่งล้วงเข้าไปที่ใจกลางตน ใช้เวลาไม่นานลินดาก็เสร็จสมเหมือนทุกทีงามตาช่างมีอิทธิพลต่อหัวใจและร่างกายของลินดามากเกินไปแล้วนะ ที่ประเทศไทยงามตายังคงใช้ชีวิตตามปกติเวลาช่วยเยียวยาจิตใจบาดแผลทางใจก็เริ่มเบาบางลงแล้วความเจ็บปวดบรรเทาเบาบางลงแต่อย่างไรก็ตามงามตายังไม่ลืมหรอกว่าคนเลวนั่นเคยทำอะไรกับเธอเอาไว้บ้างทั้งข่มขู่ข่มเหงชาตินี้อย่าได้พบได้เจอกันอีกเลยตอนนี้ใจของงามตาดีขึ้นตัวเธอเองก็ไม่ได้ดีเด่อะไรหรอกแต่ใจมันยังคิดถึงคุณไพลินอยู่บ่อยๆรักข้างเดียวรักที่ฝังใจก่อนหน้านี้เธอไม่กล้าคิดถึงเขาเพราะคิดว่าตัวเองไม่สะอาดแต่พอเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่มันกลับคิดเหมือนเดิมทุกทีหมู่นี้ไม่ค่อยได้เห็นหน้าคุณไพลินเท่าไหร่นักเพราะเด็กๆไม่ได้อยู่บ้านคุณไพลินและแม่เลี้ยงเลยไม่ค่อยแวะมาหามีบางวันที่ปั่นจักรยานกลับบ้านเราก็เจอรถของเขาสวนทางมาคนดีของเธอยังอุตส่าห์จอดแวะทักทายจนกระทั่งงามตาเก็บเอาไปฝันดี พอลูกสาวปิดเทอมอยู่มาวันหนึ่งคุณไพลินกับแม่เลี้ยงคำหวานก็มาหาแล้วก็เอาของฝากมาให้มากมายแต่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นของลูกสาวของงามตาได้ความว่าคนเลวนั้นส่งมาให้ไหนบอกว่าจะไม่ติดต่อไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกแล้วแล้วทำไมถึงส่งของพวกนี้มาอีกล่ะ งามตาไม่ได้ต้องการอะไรแต่ถ้าไม่รับของพวกนี้ไว้ก็ไม่ได้เพราะเกรงใจเจ้านายไหนจะโทรศัพท์มือถืออีกคุณไพลินสอนงามตาใช้งามตาก็ใช้ไม่เป็นเท่าไหร่จนคุณไพลินสมัครทุกอย่างให้หมดนั่นแหละ แล้วหลายวันต่อมาเมื่องามตาเริ่มใช้โทรศัพท์เป็นแล้วอยู่ๆก็มีวิดีโอคอลโทรเข้ามานึกว่าเป็นลูกแต่ไม่ใช่มันขึ้นหน้าเป็นคนเลวนั่นงามตากดปิดทันทีหลังจากนั้นเธอก็ไม่รับสายลินดาอีกเลย จนกระทั่งวันหนึ่งลูกสาวเธอให้รับลินดาก็ช่างขยันโทรมาซะเหลือเกินรู้บ้างไหมว่างามตารำคาญแล้วคิดว่าผ่านไปแค่ปีเดียวคนอย่างงามตาจะให้อภัยแล้วอย่างนั้นหรอไม่มีทางปกติก็ไม่ได้ชอบอยู่แล้วแล้วยิ่งมาทำแบบนี้ยิ่งไปกันใหญ่เขาคันจะเกลียดไปแล้วล่ะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ